เอาแม่จะเอาขึ้นรถนี่ไว้ไว้ เอาอย่าไปกอดไว้เฮ็ดหยังต้นจะกอดมันเร็วๆแม่จะเอาขึ้นรถนี่หนี หนีหนีแม่จะเอาน้องขึ้นรถ อ้าว เร็ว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  เอาแม่จะเอาขึ้นรถนี่ไว้ไว้ เอาอย่าไปกอดไว้เฮ็ดหยังต้นจะกอดมันเร็วๆแม่จะเอาขึ้นรถนี่หนี หนีหนีแม่จะเอาน้องขึ้นรถ อ้าว เร็ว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  เดี๋ยวขึ้นรถ เร็ว มันจีค่ำก่อนนี่ ว้าย อย่าไปกอดมันไว้แม่จะเอาขึ้นรถนี่ไว้ไว้ ไปไปขึ้นรถอีหละไปหนี หนีแม่จะเอาขึ้นรถ เอาลูกขึ้นเอาเร็วเร็วแม่จะเอาควายขึ้นรถนี่หนี
บ่ให้ขึ้น
แม่จะเอาไปส่งเพิ่นนี่ เอาเร็วเร็ว ลูกขึ้น แม่จะเอาขึ้นรถนี่ เดี๋ยวไปส่งเพิ่นนั่น เอาเลยจีห้องให้เฮ็ดหยังละบาทนี่
บ่อยากได้อยากขาย
เอาเจ้าขึ้นรถนี่
บ่ขาย
อ้าว แม่จะเอาขึ้นรถเร็ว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  เพิ่นทานี่ เร็ว เนี่ยเพิ่นทาเสียเวลาดิ บ่ขายจังไดเดี๋ยวขึ้นรถ
บ่ขาย
สิเลี้ยงจังไดกินนมหลายว่าซั่นนี่ เฮ้ย
บ่อยากขายบ่ขาย
เอาสิเลี้ยงเฮ็ดหยังกินนมหลายว่าซั่น
บ่ขาย
ฮะ
บ่ขาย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 
วางไหนก็ ฮะ
บ่ขาย
ขายบ่
บ่ขาย
ว้ายเร็วเร็วแม่เดี๋ยวขึ้นรถจะไปเฮ็ด อย่าไปกอดมันไว้อย่าไปกอดมันไว้เร็วเร็ว เดี๋ยวขึ้นรถนี่
ปา หาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่าง